สวัสดีครับ กลับมาพบกับลงพุงมูฟวี่อีกแล้วนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องวันพิฆาตสะกดโลกให้ฟังกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ ปี 1928 บนเทือกเขาแห่งหนึ่งของประเทศอินเดีย ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นนักปีนเขา เขากำลังจะเข้านอนแล้ว แต่แล้วอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ แล้วพอเขาได้ปีนขึ้นไปดูก็ได้รู้ว่า มันมีบางสิ่งที่เป็นรูปทรงกลม และบรรจุแสงวิบวับบางอย่างไว้ข้างใน เขาได้ลองเอามือลูบมัน แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น คราวนี้เขาจึงลองเอาเหล็กเจาะดู จนมันเป็นรู หลังจากนั้นก็มีแสงสว่างจ้าขึ้นมาจากรูนั้น และนั่นก็ทำให้เขาต้องสลบไป และพอเขาตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่า ตอนนี้บางสิ่งนั้นได้หายไปแล้ว แถมยังมีสัญลักษณ์แปลกๆปรากฏอยู่บนมือของเขาด้วย แล้วจากนั้นก็ตัดมาที่นางเอก ดร.เฮเลน ซึ่งเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว พอเสร็จจากงาน เธอก็กลับบ้าน และที่บ้านก็จะมีเด็กชายคนหนึ่งที่เธอดูแลอยู่ เขาชื่อเด็กชายเจคอบ ซึ่งเขาเป็นเด็กที่ดื้อและซนมากๆ และจู่ๆก็ได้มีสายโทรศัพท์ดังขึ้น กองทัพได้โทรมาหานางเอก เพื่อที่จะให้เธอไปช่วยเหลือทางกองทัพ และเธอก็งงใหญ่เลยว่านี่มันเรื่องอะไรกัน แต่ว่าพอเธอได้เปิดประตูออกไปเท่านั้น ก็พบว่าตอนนี้ได้มีคนของรัฐบาลมารอรับเธออยู่ที่หน้าบ้านเต็มไปหมดเลย นางเอกก็ถูกนำตัวไป นางเอกพยายามถามว่านี่มันเรื่องอะไร แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมบอกอะไรเลย พอไปถึงศูนย์วิจัยที่นิวเจอร์ซีย์แล้วก็พบว่าตอนนี้ได้มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนที่ได้ถูกพามาที่นี่เหมือนกัน ที่นี่ทำให้นางเอกได้เจอกับไมเคิลซึ่งทั้งคู่เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว เขาบอกว่าเขาเป็นคนเสนอให้พวกเจ้าหน้าที่ไปพาตัวนางเอกมาเอง จากนั้นพวกเขาก็เริ่มอธิบายว่าตอนนี้กำลังจะมีวัตถุชิ้นหนึ่งขนาดใหญ่ พุ่งตรงมาที่โลก ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกแค่1ชั่วโมงกับ18นาทีเท่านั้น และเมื่อมันตกลงมาก็อาจจะเป็นจุดจบของโลกเลยก็ว่าได้ เวลานับถอยหลังลงไปเรื่อยๆ นางเอกได้เข้าไปในห้องน้ำและโทรไปหาเด็กชายเจคอบ เพราะเป็นห่วงเขา แต่ในระหว่างนั้นทหารก็ได้มาพาเธอออกไป แล้วในที่สุดวัตถุนั้นก็ลงมาสู่พื้นโลก แต่มันไม่ใช่อุกกาบาต และมันก็ไม่ได้พุ่งชนอย่างแรงด้วย แต่มันได้ชะลอความเร็วแล้วจากนั้นก็เกิดแสงจ้าขึ้น พร้อมกับมีหมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณนั้น นางเอกและเหล่านักวิทยาศาสตร์ได้เปลี่ยนชุดและเดินเข้าไปในม่านหมอกนั้น ซึ่งข้างในมันเป็นเหมือนจะมีรังสีที่เป็นอันตรายเหมือนจะมีไฟฟ้าสถิตอยู่ด้วย จากนั้นก็มีสิ่งมีชีวิตบางอย่างคล้ายๆตัวอ่อนเดินออกมาจากข้างในนั้น นางเอกพยายามจะเดินเข้าไปต้อนรับเขา แต่ก็มีทหารคนหนึ่งได้ยิงไปที่ตัวอ่อนนั้น ทำให้มันได้รับบาดเจ็บและล้มตัวลงไปนอนกับพื้น ไม่นานจากนั้นก็มีหุ่นยนต์ขนาดใหญ่เดินออกมาจากข้างในนั้น มันคือหุ่นเหล็กขนาดใหญ่ ดวงตามันเปล่งแสงเป็นสีส้ม และเมื่อมันได้ปล่อยคลื่นเสียงออกมา อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าบริเวณนั้นก็ดับหมดเลย และมันก็จะเข้ามาจัดการนางเอก แต่ว่าตัวอ่อนที่นอนอยู่ก็ได้สั่งห้ามไว้ พร้อมกับสั่งปิดระบบของหุ่นเหล็กตัวนั้น จากนั้นอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ไฟฟ้าก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง พวกเขาได้นำตัวอ่อนไปรับการรักษา แล้วตัวอ่อนก็ลอกคราบออกมาเป็นมนุษย์ผู้ชาย เขาได้มองมาที่นางเอก และเธอก็มองไปที่เขาด้วย นางเอกและเหล่านักวิทยาศาสตร์ได้เข้ามารวมตัวกัน เพื่อวิเคราะห์กันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ส่วนโลกภายนอกนั้น ตอนนี้ก็แตกตื่นกันไปทั่วโลก พอพวกเขาคิดว่าวันสิ้นโลกกำลังจะมาถึงแล้ว ตัดมาที่นายกรัฐมนตรีแห่งความมั่นคง เธออยากจะสอบสวนสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว เขามีชื่อว่าคราทู ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่อง นายกรัฐมนตรีเธอก็สอบถามไปเรื่อยๆหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวพระเอกและเรื่องที่เกิดขึ้น แต่พระเอกก็บอกว่าเขาเป็นผู้ส่งสาร เขาจะคุยกับผู้นำโลกไม่ใช่เธอ แต่เธอก็ไม่ยอม เธอบอกว่าคุณอยากจะพูดอะไร ก็พูดผ่านฉันได้เลย แต่พระเอกอยากจะพูดกับเหล่าผู้นำตัวจริงเท่านั้น ทำให้เธอรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่พระเอกมองข้ามตำแหน่งของเธอ พวกเขาจึงนำตัวพระเอกไปสอบสวนเพื่อเค้นเอาข้อมูลมาให้ได้ แต่ในระหว่างการสอบสวนนั้น พระเอกก็สะกดจิตผู้คุมที่สอบสวนเขา รวมถึงสะกดจิตเหล่าทหารที่เฝ้าอยู่ด้วย ทำให้เขาสามารถหลบหนีออกมาจากห้องสอบสวนได้ นายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งเหล่าทหารให้ออกไล่ล่าตัวพระเอก ไม่ว่าจะเป็นจับเป็นหรือจับตายก็ได้ พระเอกได้หนีไปที่สถานีรถไฟ ซึ่งที่นั่นเขาก็ได้เห็นเด็กที่อดอยากหิวโหย มีความวุ่นวาย และความไม่น่าอยู่ของโลกใบนี้ และข่าวในทีวีก็รายงานว่า นี่มันคือการมาเยือนของพระเจ้า และจู่ๆก็มีเลือดไหลออกมาจากอกของพระเอก และเขาก็ได้สลบไป จากนั้นตำรวจก็ได้มาเห็นพระเอก ซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้ว่าพระเอกเป็นใคร หรือว่ามาจากไหน ตำรวจได้โทรมาหานางเอกแล้วบอกว่าตอนนี้มีชายคนหนึ่งรอให้คุณมารับตัวอยู่ ซึ่งก็คือตัวพระเอกนั่นเอง พระเอกได้ขอเนื้อเยื่อที่นางเอกได้เอาออกมาจากตัวอ่อนของเขาเพื่อที่จะเอาไปวิจัย นางเอกก็ได้ให้ไป แล้วเขาก็ได้ใช้เนื้อเยื่อนี้สมานแผลตัวเอง ซึ่งมันก็สมานได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อ และตอนนี้พระเอกก็ไม่รู้สึกเจ็บที่อกแล้ว หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ขอร้องให้นางเอกช่วยพาเขาไปที่ไหนสักแห่ง ทางด้านของทหารกองทัพ ตอนนี้พวกเขาพยายามที่จะทำลายคนเหล็กตัวนั้นให้ได้ แต่อาวุธทั้งหมดที่พวกเขามี มันไม่สามารถทำอะไรหุ่นเหล็กนั้นได้เลย ไม่ว่าอะไรหรือวิธีไหนก็ทำอะไรมันไม่ได้เลยจริงๆ นางเอกได้พาพระเอกไปตามที่ขอ และนั่นก็คือร้านแมคโดนัลล์ แล้วพระเอกก็ได้เข้าไปคุยกับชายชาวจีนคนหนึ่ง และชายคนนี้คือคนส่งสารที่เคยมาก่อนหน้าพระเอกนั่นเอง เขาถูกส่งมาเพราะเหตุผลเดียวกับพระเอก ตอนนั้นเขาเองก็คิดเหมือนกันกับพระเอก ว่าโลกใบนี้มันเน่าเฟะ ไม่น่าอยู่ และควรจะถูกทำลายทิ้ง แต่เมื่อเขาได้ลองใช้ชีวิต ได้มีความรัก ได้มีความสุข ความคิดของเขาก็เปลี่ยนไป เขารักโลกใบนี้ และเขาก็อยากจะอยู่กับคนรักของเขาไปจนวันสุดท้ายของเขาบนโลกใบนี้ และคำพูดของเขาก็ทำให้ความคิดของพระเอกเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน ตัดมาที่กองทัพ ในเมื่อพวกเขาทำอะไรหุ่นเหล็กไม่ได้ พวกเขาเลยทำการขนย้ายมันไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ จากนั้นพระเอกก็ได้ขอให้นางเอกช่วยพาเขาไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งนางเอกก็ได้พาเขาไป แล้วทั้งคู่ก็ได้พบกับลูกกลมๆจากต่างดาวนั้นอยู่อีกลูกหนึ่ง มันเหมือนกัน และพวกมันก็มีลูกกลมแบบนี้อีกมากมายอยู่ทั่วโลก พวกนี้มันจะจับสิ่งมีชีวิตที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขึ้นไปเหมือนเช่นเรือโนอาห์ เคยจับสัตว์ต่างๆขึ้นบนเรือ แล้วจากนั้นก็ทำการล้างโลกใบนี้ เหมือนเป็นการเริ่มต้นโลกใหม่อีกครั้งหนึ่ง นางเอกพยายามขอร้องให้พระเอก อย่าทำร้ายโลกใบนี้เลย แต่พระเอกเขาเป็นแค่คนส่งสารเท่านั้น เขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ นางเอกจึงได้ขอร้องและพาพระเอกไปเจอกับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คนนี้เขาได้บอกกับพระเอกว่า ถึงโลกเรามันจะเน่าเฟะก็จริง แต่เราก็ควรจะได้รับโอกาส มนุษย์ยังมีความดีหลงเหลืออยู่ แล้วพวกเขาก็ควรจะได้รับโอกาสแก้ตัวให้ดีขึ้นอีกครั้ง ซึ่งพอพระเอกได้ฟังถึงเรื่องโอกาส เขาก็สำนึกขึ้นมาได้ว่า ดาวของเขาเองก็เคยอยู่ในจุดที่เน่าเฟะมาก่อนเหมือนกัน แต่แล้วโอกาสก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น จนโลกของเขาได้กลายเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตที่มีอารยธรรมสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในฝั่งของทางกองทัพ ตอนนี้พวกเขายังคงไม่ละเลิก และยังคงหาทางที่จะทำอะไรหุ่นเหล็กตัวนี้ให้ได้ แต่แล้วดวงตาของหุ่นเหล็กตัวนั้น มันก็เริ่มเปล่งแสง หลังจากนั้นมันก็ได้กลายสภาพเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก แล้วมันก็เริ่มเข้าจัดการพวกนักวิทยาศาสตร์ และเหล่าทหารที่พยายามจะทำลายมัน ทุกคนถูกฆ่าตายหมดในเวลาสั้นๆ รวมถึงพวกทหารข้างนอกก็ถูกจัดการไปจนหมดเหมือนกัน แล้วจากนั้นมันก็บุกทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า มันจะทำการกวาดล้างสิ่งที่มนุษย์สร้างบนโลกใบนี้ให้สิ้นซาก เด็กชายเจคอบได้พาพระเอกไปที่สุสานของพ่อเขา เด็กชายได้ขอให้พระเอกช่วยทำให้พ่อของเขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่พระเอกก็บอกว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้ เขาก็อยากจะช่วย แต่เขาทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆ คนตายไปแล้วก็ต้องอยู่ส่วนคนตาย เด็กชายก็ได้ร้องไห้ออกมา เพราะว่าแม่ของเขาได้ตายจากไป จากนั้นพ่อของเขาก็ได้แต่งงานกับนางเอก หลังจากนั้นพ่อก็ได้ตายไปอีกคนเหมือนกัน เขาก็เลยต้องอยู่กับเฮเลน หรือว่านางเอกมาโดยตลอด นางเอกได้วิ่งเข้ามากอดเด็กชาย และก็ร้องไห้ออกมาด้วยความซึ้งใจ และนั่นก็ทำให้พระเอกรับรู้ และได้เห็นว่าโลกใบนี้ยังคงมีมุมที่สวยงาม มีความรัก และมีความดีที่หลงเหลืออยู่ จริงๆ ภาพที่กอดกัน มันทำให้พระเอกเปลี่ยนความคิด หลังจากนั้นเขาก็ได้พาทั้งสอง กลับไปที่ลูกกลมๆที่เขาได้ออกมาในตอนแรก เขาได้ฝ่าพวกสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่สลายตัวมาจากหุ่นเหล็ก เพื่อจะเข้าไปยังใจกลางของมัน เพื่อไปหาลูกกลมให้ได้ ตอนนี้ตัวของเขากำลังจะสลายไป เพราะการโจมตีแบบไม่เลือกของพวกแมลงเหล็กขนาดเล็กพวกนี้ แต่เขาก็ต้องฝืนอดทนเข้าไปให้ได้ แล้วในที่สุดเขาก็เข้าไปถึงลูกกลมได้ เขาได้ส่งสารเพื่อบอกว่า โลกนี้ยังมีความดีหลงเหลืออยู่ จงหยุดทำการกวาดล้างโลกใบนี้ แล้วการกวาดล้างโลกก็หยุดลง สถานการณ์ทุกอย่างเริ่มกลับมาดีขึ้น แล้วกลับมาเป็นปกติ แล้วมนุษย์ก็ต้องคิดด้วยว่า ได้รับโอกาสแล้วก็ควรที่จะดูแลโลกใบนี้ให้มันดีกว่านี้ แล้วหนังก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากรับชม รับฟังแอสปอยแล้ว ได้ข้อคิดหรือว่าอะไรจากเรื่องนี้หรือไม่ครับ ยังไงก็เม้นบอกแอดด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดจะมาได้ตอบให้